อยากขายของออนไลน์แต่ไม่มีเงินยิง ad ให้ทำแบบนี้นะครับ อย่างแรกนะครับ คุณจำเป็นต้องเริ่มให้ถูกแพลตฟอร์มซะก่อนนะครับ คุณก็รู้อยู่แล้วใช่ไหมครับว่าถ้าเกิดคุณเริ่มต้นขายของบน Facebook นะครับ บอกเลยนะครับ คุณไปไม่รอดแน่นอน เพราะ Facebook เป็นแพลตฟอร์มที่มี เอ ไอ นั้นเนี่ยส่งเสริมหรือสนับสนุนเฉพาะเพจใหญ่ๆ ที่มีฐานผู้ติดตามจำนวนมากนะครับ ถ้าเกิดคุณเป็นมือใหม่นะครับ อยากขายของออนไลน์แต่ไม่มีเงินยิง ad นะครับ แล้วก็เพจยังเล็กอยู่เพิ่งเริ่มต้นนะครับ แนะนำให้ไปเริ่มต้นที่ TikTok ก่อนเลยครับ เพราะ เอ ไอ TikTok นั้นเนี่ยมันถูกออกแบบมาให้ไม่สนใจฐานผู้ติดตามครับ ขอแค่คุณมีคอนเทนต์ดีมีคลิปที่ดีนะครับ เอ ไอ TikTok พร้อมที่จะนำส่งคอนเทนต์คุณครับ เพราะฉะนั้นนะครับ อย่างแรกเลยคือเริ่มต้นให้ถูกแพลตฟอร์มก่อนนะครับ ถ้าแพลตฟอร์มอย่าง Facebook คุณต้องใช้เงินแน่นอนครับ และอย่างที่สองนะครับ ให้คุณเริ่มต้นด้วยการเป็นนายหน้าก่อนครับ การตลาดสมัยนี้เขาเรียกว่าการเป็น Affiliate คนอื่นเขาครับ โดยที่คุณไม่จำเป็นต้องมีสินค้าเป็นของตัวเอง ไม่จำเป็นต้องเปิดบิล ไม่จำเป็นต้องสต็อกของใดๆครับ มีสินค้าแค่ชิ้นเดียวอันเดียว เอามาทำคลิปรีวิวสินค้าให้เป็นครับ แล้วติดตะกร้าขายนะครับผมไม่ว่าจะบน TikTok ก็ได้นะครับ หรือ Shopee ก็มี Affiliate แล้วนะครับผม Lazada ก็มี Affiliate นะครับ หรือแม้กระทั่งคุณไปติดตะกร้าขายบน YouTube เดี๋ยวนี้ก็ติดตะกร้าได้แล้วนะครับ และถ้าเกิดมีคนนะครับมาสั่งซื้อสินค้าจากคลิปของคุณนะครับ คุณจะได้สิ่งที่เรียกว่าค่าคอมมิชชั่นครับ แล้วที่สำคัญนะครับ คุณไม่ต้องยุ่งยากบริหารจัดการหลังร้านอะไรเลยครับ เพราะออเดอร์นั้นเนี่ยจะส่งตรงไปยังร้านค้าเจ้าของสินค้าที่คุณไปหยิบตะกร้าเขามาติดครับ ร้านค้าจะส่งออเดอร์นั้นเนี่ยให้กับลูกค้าของคุณโดยตรง โดยที่คุณนั้นเนี่ยไม่ต้องมาตอบแชทแพ็คของอะไรทั้งสิ้นนะครับ เพราะถึงเวลาแพลตฟอร์มเขาก็จะแบ่งเงินค่าคอมมิชชั่นนะครับผมให้กับคุณเลย โดยที่คุณไม่จำเป็นต้องมีสินค้าอยู่ในมือเลยครับ และประการที่สามนะครับ เมื่อคุณเริ่มทำ Affiliate ไปสักพักครับ คุณจะเริ่มมีรายได้เข้ามาแล้วครับ ลูกศิษย์โค้ชบีหลายคนนะครับ เป็นนายหน้า TikTok นะครับ เริ่มจากไม่มีอะไรนะครับ จนกระทั่งมีรายได้หลักแสนต่อเดือน ถึงหลักล้านต่อเดือนก็มีมาแล้วนะครับ เริ่มจากมนุษย์เงินเดือนธรรมดาธรรมดานี่แหละครับ ใช้เวลาว่างหลังเลิกงานทำ Affiliate หรือนายหน้า TikTok นี่แหละครับทำไปเรื่อยๆนะครับ จนมีรายได้นี่เนี่ยหลายๆหมื่นนะครับ จนแซงหน้ารายได้จากเงินเดือนประจำนะครับ จนกระทั่งไปถึงรายได้หลักแสนถึงหลายๆแสนต่อเดือนนะครับ เมื่อถึงเวลานั้นครับ คุณก็จะรู้แล้วครับว่าสินค้าตัวไหนขายดี สินค้าตัวไหนขายไม่ดี สินค้าตัวไหนเราทำคลิปแล้วค่าคอมเข้ารัวๆ ก็ไปหาสินค้านั้นมาขายเอง ผลิตตีตาเป็นแบรนด์ตัวเอง สัดส่วนกำไรคุณก็จะมากขึ้นครับ จากตอนที่เป็นนายหน้าคุณอาจจะได้แค่ สิบเปอร์เซ็นต์ แต่เมื่อคุณเป็นเจ้าของสินค้าเองกำไรคุณจะมากขึ้นถึง สามถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ คุณก็จะมีธุรกิจขนาดเล็กเป็นของตัวเองแล้วนะครับ และทำ step ที่ สี่ ต่อไป นั่นก็คือการเปิดรับให้คนอื่นนั้นเนี่ยมาดึงสินค้าคุณไปติดตะกร้าขาย หรือพูดง่ายๆคือเปิดรับนายหน้าหรือทำการตลาดแบบ Affiliate Marketing นั่นเองครับ เมื่อถึงเวลานี้แหละครับ เป็น step เปลี่ยนชีวิตคุณเลยครับ คือคนอื่นนั้นเนี่ยเขาจะมาช่วยคุณขายครับ เขาจะมาดึงสินค้าคุณไปทำคลิปขาย เขาจะมาดึงสินค้าคุณไปช่วยคุณไลฟ์ขายครับ โดยที่คุณนั้นเนี่ยไม่ต้องมานั่งทำคอนเทนต์ขายเองแบบใน step ก่อนหน้านี้แล้ว นี่แหละครับคือวิ ธีการที่คุณเริ่มต้นขายของออนไลน์ โดยที่คุณไม่จำเป็นต้องมีเงินยิง ad ไม่จำเป็นต้องมีเงินสต็อกสินค้าเลย แค่คุณทำให้ถูก way นี้ คุณจะมีธุรกิจออนไลน์ของคุณเองนะครับ หลักหลายหลายล้านต่อเดือนเลยทีเดียวนะครับ save โพสต์นี้เก็บเอาไว้นะครับ ถ้าเกิดคุณกลัวที่จะหาคลิปนี้ไม่เจอ แชร์โพสต์นี้เก็บเอาไว้นะครับ เพื่อให้เพื่อนของคุณที่อยากตั้งตัวได้โดยที่ไม่มีทุนเขารู้วิธีทำแบบนี้นะครับ ถ้าชอบสาระความรู้ดีๆแบบนี้นะครับ อย่าลืมกดบันทึกโพสต์ กดแชร์โพสต์ แล้วก็กดไลค์ให้กับคลิปของโค้ชบีด้วยนะครับ ถ้าเกิดโค้ชบีมีสอนเทคนิคอะไรหาเงินออนไลน์อะไรใหม่ๆ คุณจะได้เห็นโพสต์ของโค้ชบียังไงล่ะครับ
โค้ชบี พลิกชีวิตด้วยเสื้อผ้าออนไลน์